เอากระโตกมันมาทิ้ง
เราก็จะเตรียมนะคะ
ได้อยู่บ่แก้ว
เอามาคือกระตุกใหญ่นะ
ลงมาทางวัดอีก
ใช่ก็มันอยู่ตรงนี้ก็เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ใหญ่ก็ผูกผ้าเข้าหรือก็เอาเข้าเอามาจากจานนะ
อืม
นี่
เอาเฮ้ย
จานจาน
เอาไปเลยก็เสื้อผ้าเทาไป
เอาไว้จาน เอาไว้จาน
มามา
เหลือคืนยืนมาโลด
ไปก็แกะอยู่หนึ่งยังไม่ได้
เอาละมาเห็น
ใส่หมดแล้ว
ใส่หมดแล้วค่ะใส่ตรงที่บ้านนู่น
โอ้ยแกะไม่ได้เลยเฮ้ยอ้าวของพ่อกู้
นะคะ
ย่างของพ่อกู้
ของย่างของพ่อกู้ย่างย่างเข้าไป
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
ไปเจอ
น้ำเนี่ยมีแล้วเราซื้อหรือเปล่า
ก็เราค่อยซื้อจากบ้านถูกไหม
อันพ่อกู้แม่
ของพ่อครูบาท
คู่ยังไม่ได้ซื้อ ไม่ได้บินบ้านหรอก
โอ้ยขาไหนผือจัง
เออเราไม่ได้เงินบิน
ไม่ได้เครื่องบินเลยมีเครื่องบินนี่แหละ
เป็นเดี๋ยวโลดโกยกับขนมนะ
ไม่มีใครมาเวียนเทียนก็เลยไม่ขึ้น
นม
สำคัญก็ไม่มา
สำคัญก็ไม่มาเนาะ
มา
เป็นการเตรียมนะคะ
นั่นมาเราเฮ้ยเห็นอยู่บ่ปะโกวัน
เห็น
มาอยู่ในเนาะ ไม่ได้มา
ไม่กลัวไม่ได้มาด้วยกัน
ถามว่ามีเขาแก้วขนม
ข้าวเหนียวของชื่อบ้าน
ยาย ยายเอาไปซื้อผ้าที่ไหน
ก็จะเตรียมผักเด้อค่ะเตรียมผักใส่
เอาอ้อนให้กระบุกกระต่ายนี่นะอันนี้
บุ้งนี้นี่
มันไม่ได้กระบุกมันมา เออมันขับอันนี้
ปลาอยู่แล้วไม่ขอถือมามามา
เฮ้ยตุลเฮ้ย
ร้อนไหม
ไม่ได้แกะเลยซ้อน
ยานเป็นที่ได้ว่า
มันหนังเลยผู้เฒ่า
ยานเป็นที่ได้ว่าเขายังบอกเรียกบ่ใช่ไหม
นี่เห็นแล้วมันเบื้อง
ชิเด้อเอามาคอยสิแกะนี่
อ่ะเอาไปซื้อเจ้านั่นใหญ่
คอยเป็นคนย้ายเนาะ
เออ
ย้าย
ไม่เห็นไม่จริง
แล้วหนัง
คอยอันซื้อไข่สิก่อนอันนี้มา
เอาเฮ้ยเอ้ยดูเอาเสื้อตัวจานนะ
โอ้ย ไปดูทิพย์เลยเว้ย
คอยอัน
นี่เจาะ
เพราะเราไป
เจาะก่อน
เออ
นี่
นี่
แกะนี่
มีเต้
ฟังหลายใจเย็น
เดี๋ยวเออ มันยังไม่ทันได้อันนั้นหรอก
นี่เอ้ย
ใส่ก่อน
เอามาพี่ของหวานเนาะ
เอ้านี่เอาไปป้า
เอามาชื่อ
นี่นะนี่เอ้านี่
มา มา กันเอ็ดอยู่กับ
อ๋อ
มิดจ้ะ
พอเราแกะแล้วหวาเอาเลยค่ะ
อันนี้น่ะเฉยๆอยู่เด้อเฮ้ย
อันนี้ผัดผักใช่ไหม
แบ่งเลยกันมาแกะเฮ้ยเห็น
นี่นะ
โดยนี้ผัดผัก
มันแบ่งแบ่ง
เลยยังว่าแกะแล้วขวาเลยเถอะซัน
นะ
เออนะ
ไข่ปิ้งไข่ไข่เข้าละ
ไข่ไข่เข้า
เหลือมัน
คอยคอยกับอันคาไข่อีก
ตั้ง
เราแกะแล้ววะ
ก่อน
อ้าวเป็นเสื้อละนี่
ออกเลย
ลูกน้ำมันยังมาซูนอยู่
ลูกละหาสิ ที่ละชื่อ
อืม
นี่
เฮ้ยอะ
ลูกนึงน่ะนะชื่อเอาเฮ้อเพิ่นมา
กระโดงนั่นน่ะมันคือไข่เลย
มันบันล่าอยู่
อืมข่าไข่เสียก่อน
ผ่าให้แน่เพราะงามเถอะ
ไข่ปีกับตะเก้ามันแกะง่ายหรือแกะเนาะ
ล้างเนาะโดยนี้
เนาะที่หลายค่ะ
ดูมันคืองาม
แกะออกมาแล้วพอดีขวาเอาเลย
อันนี้จะ
เอาทางอันเอาทางอันนั้นมัน
ง่ายหวานอะไร
มีมันจืดแล้ว
เราหวานเลยเอาซื้อมัน หายจนหวาน
นี่เอาเอาเอาเลย นี่อันนี้แหละเอา
อันนี้
ตักโลด
เอา
ไปตักโลดตักโลด
อะหมอไม่ไปตักไป
ยังไม่แล้ว
เอาเพิ่มมันเต็มผ้า
ดีเลยดีตักไปยัง
ตักเอฟสามเอฟสามแล้วยิบมาเพื่อแกะอันเลยแหละมันยังอันนั้น
มันยังไม่เต็มผ้า นี่นี่ชุดเข้านี่นะมันได้คูแล้วมัน
หาซ้อนมาซื้อค้าง
อืม
ไม่ต้องเด็ก
จับว่ากินได้กินเลยและย่าไปสิ
มาเห็นได้ซื้อมา
อย่างจะกว่าอีกเนาะ
อืมไปที่คน
ในกระโตกแล้วนาจะนะ
แล้วซื้อตำหลังก็ได้
มาเอาไปเอา
อ่ะเอายายไปแบบนี้ อ่ะ
อ่ะเอาเสื้อคนละอัน
เอาสามไปเลย
อันนี้เอา
เดี๋ยวดู
โอ้ยสองเธอแล้วกันอิดน้ำหวานหวาน
ปลาปูอ่ะ
ค้างจัดการอันนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรบ่
เออถ้าจะขยายเชื่อคำสั่ง
ครับเป็นนี่ จัดการที่จานตั้งห้า
ไปเลย
ไข่ ค้างตัวนี้คือได้หน่วยเดียว เดี๋ยวอันนั้น
ผ้าแล้วดิเอ็ดผ้าเอ็ด
อ่ะอ่ะ
นี่ด
สั่ง
อ่ะเอาไปีเอาไป
ค่อยซื้อแล้วสอง
ของหวานนะเอาเสื้อนั้นบ่
อะไร พอแขกก็คือเดียวบ่
เฮ้ย
น่ะเอาเสื้อกระตุกอีสีค่ะ
เฮ้ยนี่แกงบ้านแกงเมืองหน่อยชื่อมันเต็มที่แน่
เออก็เห็นเรื่องมันเป็นตา
อืม
แบ่ง
เรื่องนี้แกะมากันเอ็ด
แบ่ง
แกะไปเลย
ช้อนน่ะยังไม่ได้ชื่อ
อิสเลอนี่นะเจ้ามันอยู่นครอิสเลอ
เอายืนให้เจ้าแบ่งแล้วก็อันที่มันมีแก้ว
ได้ยินบ่ค้าง เขาคู่ว่านะพอแขกก็กินข้าวหน่อย
โอ้
อันนี้มีแบ่ง
จัก
แบ่งบ่
เลยบ่
เอาไป
จักพอเขาไปซื้อ
อันนี้
เอาไปช่วยพัก
น้ำมันดิสะ
นี่น้ำมัน
ข้าวละมีจักมา
น้ำมัน
ข้าวหลายแล้วข้าวน้อยนะเตะบ่เขา
เอาน้ำมาซื้อเอาช้อนมาซื้อเด้อ
สอนมาดูสอนมาดูอันนี้ค่ะ
อันนี้คือได้
กันจักคำแบ่งอ่ะซ้อนก็ไม่ได้อ่ะไปถ้าได้ซ้อนผู้จักแบ่ง
จะความแดงแดงเชื่อมัน
นี่เหรอ
แบ่งเสื้อของแห้งเลยเอา
เออของแห้งนะจัก
ไปจักจักซะเลย
ไม่ได้ซ้อนมันจะแบ่ง
อันนี้น่ะได้เหรอ
อันนั้นอันคือเดี๋ยว
มีได้ลงมาอาบไป
นี่คือน้ำมีกะทิ
ไปเอาแต่คุณ
ไม่มีกะทิ ช้อนนะเฮายังมีชื่อนะ
โอ้ย
เอาซื้อผักกาด
แลนขึ้น
นึกว่ามื้อนี้เอ้ย
ช้อนน่ะเอามา
แลนขึ้นได้กับขาด
นึกว่ามื้อนี้มันสินนะ มันเป็นวันเพราะว่าแต่คุณน่ะมันทำ
ใหญ่
ทำสองวันนะเฮ้ย
แม่บ่อยไปอยู่หรือเปล่า
วาน
เออแต่ไม่ได้อยู่หง
วาน
แต่ไม่ใช่
ชื่ออันละอันก็ได้
โลกจ้ะ
มีชุดที่
วันเจอขยะ
อันนี้แกะแล้วบอกเรื่องนี้แกะ
ขยะ
ก็สี่ห้าไง ก็สี่ห้าไงทูก
คือไม่เทเฉยเดี๋ยว
พัดน้ำมีคือเดี๋ยว
เออไม่คือเดี๋ยวแล้วเนี่ยเชื่อ
น้ำมีกะทิ
เลิกครบแล้วบอกเฮ้ย
ครบแล้วซื้อช้อนน่ะฮะโถอันนี้น่าจากน้ำเพลแล้วไม่ได้เอาซื้อ
นี่ตอนนั้นก็น้ำมัน
น้ำมีกะทิได้ ซื้อแล้วเนาะเอาไปแล้วเนาะ
ช้อนแล้วบอก
ซื้อแล้ว
เชื่อละซ้อน
ไปเลย
ค่านั้นก็เสื้อสิ
ซื้อแล้วคู่อัน
นะรับพาไปเลย
อยู่
ไปแม่หย่อเลย
เอาน้ำเดียวมันไม่ทันได้เบิด
โอ้ย
ผ้าใหญ่ไปก่อน
เอาคนละองค์ลูก
เข้านะ
แม่น้ำตาลมาแล้วสุก มือเดินหน่อยเนาะ จะล้างล้างเอา
ล้างก่อนเมื่อละก่อน เออขโมย
เขาคือว่า
หม้อหุงข้าวดิ
แม่
ไปแม่ไปเข้มแม่
เอาดูเพ่งลืมเพ่งหม้อข้าว
กับจาน
อยู่หันหลัง
ว่านยังกินข้าวบ้าน